อีกหนึ่งบริษัทนะครับก็คือ MPJ ครับผู้ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับขนส่งแล้วก็โลจิสติกส์ครับออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ทางบริษัทได้มีการปรับนะครับเรื่องของ direction ของธุรกิจ เน้นกระจายความเสี่ยงนะครับลงทุนแล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันนะครับในหลากหลายพื้นที่ครับเพื่อลดการพึ่งพาตลาดเดียว แล้วก็ตอบรับเรื่องของไทยที่ขึ้นมาเป็น hub ด้านการค้า ระหว่างประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับ คุณจิรศักดิ์มานะตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท MPJ หรือว่า MP Logistics ผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ครบวงจร และผู้นำด้านการบริหารลานตู้คอนเทนเนอร์ ระบุว่าเหตุการณ์ความขัดแย้งทางด้านการค้าของสหรัฐและจีนทำให้ภาพรวมอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ในห่วงโซ่อุปทานนะครับมีการปรับเปลี่ยนท่ามกลาง trade war ทั้งต้นทุนการขนส่งแล้วก็เส้นทางใหม่ ส่งผลทำให้ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแนวโน้มนะครับที่จะได้รับผลกระทบ แล้วก็อาจจะมีความน่าสนใจเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แห่งใหม่ จากการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วยนะครับ ปัจจัยนี้ครับบริษัทก็เห็นเป็นโอกาสในการขยายตลาดและก็ขยายเส้นทาง เพื่อลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดใดตลาดหนึ่ง โดยได้มีการปรับกลยุทธ์ด้านการบริหารจัดการต้นทุน แล้วก็ขยายเครือข่ายโลจิสติกส์ในภูมิภาค เพื่อสอดรับกับแนวโน้มการเติบโตของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพ แล้วก็สามารถขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ เพราะมีชายแดนที่เป็นจุดเชื่อมต่อการค้าระหว่างประเทศ และท่าเรือน้ำลึก โดยสามารถทำเรื่องของ Import Export แล้วก็ทำ In Transit Shipment ได้ ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ในภาคส่วน การขนส่งระหว่างประเทศอย่างชัดเจน รวมถึงยังเป็นศูนย์กลางการผลิตนะครับอุตสาหกรรมอีกหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยครับ มาดูตัวเลข